What I fucking say, huh? I said it's not fucking hard. Period. It's not. It's an easy.
อ่านเลี่ยง กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่กับผมลีโอเกมเมอร์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ จะพามาแนะนำจุดเล่นสำหรับรถหัวแข็ง ทุกสายทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะมุมกดดีหรือมุมกดไม่ดี แต่ว่าพกมุมกดไว้หน่อยก็ดีนะครับ map ในวันนี้ที่ผมจะมาแนะนำลายเล่นที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ก็คือ map ธารน้ำตกนะครับ map ธารน้ำตก ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักมันดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คุณต้องก่อนที่คุณจะไปรู้จัก map นะครับ คุณต้องทำความรู้จักรถถังคุณให้ดีนะครับ ต้องทำความรู้จักรถถังคุณให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ว่าเขามีดีตรงจุดไหน เขา มีเรื่องเด่นทางด้านไหนบ้าง นะครับ ซึ่งของผมยกตัวอย่างของผมนะครับ IS-7 นะครับ IS-7 นะครับเขาจะเป็นรถถังที่หัวแข็งมากๆนะครับ แต่ว่านะครับ โดยรวมเกาะเขาก็ดีนะครับ เกาะเขาก็ดีนะครับ แต่ว่า เพจหน้าค่อนข้างที่จะรับกระสุนนิดหน่อยนะครับ บ่าไหล่ทั้งสองข้างทั้งซ้ายและขวาจะสามารถยิงได้นะครับ ถ้าเอียงรถ ถ้าเอียงหันรถ นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เอียงหันจะทำ side scrape เพื่อที่จะถอยออกมาที่จะยิงนะครับ จังหวะที่เอียงนะครับ มุมเกาะมันจะไปรับกันนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ มุมเกาะตรงนี้มันจะไปรับกันนะครับ ซึ่ง มันจะทำให้ศัตรูยิงคุณได้นะครับ เวลาที่จะทำ side scrape ผมแนะนำนะ หนึ่งเลยนะครับ ปิดไอ้ตรงนี้ให้มิดนะครับ อย่าให้มันออกมานะครับ เนี่ยปิดไอ้บาไหลเนี่ยอย่าให้มันออกมานะครับ ให้เห็นแต่ ข้างๆอย่างนี้นะครับ เนี่ยให้มองมาแล้วเห็นแต่ข้างๆนะครับ คือเขายิงมาก็ไม่เข้านะครับอาจจะตัด track ก็จะได้ track ไปนะครับ เพจล่างก็สำคัญนะ เพจล่างก็อย่าให้โผล่นะครับ เอียงรถให้ดีนะครับ อย่า over นะ ถ้าทำ side scrape แล้ว angle ทำ over มากเกินไปก็เขาก็ยิงเข้านะครับ ข้างๆจะมี space armor บางๆใครที่ใช้ลูก APCR เจาะเกราะหรือลูก HEAT นะ แนะนำนะครับ อย่ายิงต่ำกว่า track นะ ให้ยิงต่ำกว่า track นะครับ คุณจะเห็นช่องตรงนี้นะ ช่องตรงนี้นะครับ ใครไม่เห็นบอกนะ นี่ช่องตรงนี้นะ จะสามารถเอาลูก HEAT หรือลูกอะไรยิงได้นะครับ ไม่แนะนำให้ยิงตรงนี้นะ ไม่แนะนำให้ยิงด้านข้างข้างบนนะ เพราะมันมีโอกาสที่มันจะเด้งนะครับ อันนี้คือลูกเจาะเกราะลูก APCR นะ ลูก HEAT นะ ถ้าลูกกระสุนธรรมดาก็อาจจะมีเด้งนะครับ แต่ว่าถ้าจะยิงผมแนะนำนะ ให้แบบ ให้ชัวร์จริงๆนะครับ ให้เกราะเขาไม่แดงนะครับ อย่าให้แบบว่ามันแบบ แดงๆขาวๆแดงๆขาวๆอะไรแบบนี้นะ ถ้าแดงๆขาวๆอย่างนั้นคือยิงไปมันก็เด้งนะครับ เขามีดีเรื่อง หัวแข็งนะครับ หัวแข็งแบบแข็งมากๆนะ น่าจะแข็งที่สุดในเกมแล้วมั้ง เพราะว่าไม่มีจุดยิงนะครับ ข้างหน้าไม่น่าจะมีจุดยิงนะ ไม่แน่ใจว่าตรงแก้มข้างหน้านี้ยิงเข้าไหม น่าจะยิงเข้านะ ถ้าเจาะเกราะ โหดๆอย่างที่ดีนะครับ ความเร็วค่อนข้างโอเคนะครับ ความเร็วค่อนข้างโอเค ปืนดีนะครับ damage ดีนะเจาะเกราะดี อัตรา reload ดี DPM ดี อะไรดีทุกอย่างนะครับ แต่ว่ามีข้อเสียตรงที่ว่าปืนของเขาค่อนข้างที่จะเบี่ยงเบนกระสุนเยอะมากนะครับ คือเป้าคุณคุมดีก็จริงนะ แต่ว่าเวลายิงไปบางทีกระสุนมันอาจจะไปคนละที่นะครับ ก็เป็นเรื่องปกติของ IS นะ แต่ว่าผมก็ไม่คิดว่า IS คันนี้นะ เขาจะคุมเป้าดีเลยด้วยซ้ำ ซื้อมาแรกๆนะใหม่ๆ ผมคิดว่าเขาจะแบบ เชี่ยมันน่าจะเป้าบานๆ แล้วก็แบบไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่สไตล์ Heavy Tank เนาะอาจจะประมาณนั้น แต่ว่าผิดคาดนะ ผมไม่ได้ใส่อุปกรณ์เลยตอนนั้นเล่นแบบโล่นๆนะ คุมเป้าดีมากนะ เขาเป็นรถที่คุมเป้าดีนะ เป้าไม่ค่อยกระจายนะครับ กระจายแหละแต่คุมเป้าไว นะเล็งไวนะครับ แต่ว่าอาจจะเล็งสุดแล้วแต่มันก็ไม่แม่นนะบางทีนะ ก็ธรรมดาปืน IS นะครับ เรามาดูคร่าวๆนะครับ รีวิวสั้นๆไปเลยแล้วกัน ไป เอาให้จบนะใน EP นี้เลย คร่าวๆนะครับ HP ที่ให้มานะครับอยู่ที่ 2,550 นะครับ ทำความเสียหายต่อนัดนะครับ 460 บวกนะครับ อัตราการยิงต่อนัดนะครับ 5.1 ก็จะประมาณ 11.8 วินะครับ การเจาะเกราะต่อมิลนะครับ ก็จะ267 นะครับ ที่เห็น 275 คือผมใส่กระสุนปรับแต่งนะครับ มันก็จะเพิ่มอัตราเจาะเกราะขึ้นนะ ใครจะใส่เป็นโหลดเร็วก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ที่ชอบ เกราะนะครับ 243.4 มิลนะครับ ความเร็ว top speed 27 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ การหมุนองศาตัวถังต่อรอบนะครับ 34.88 นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้ช้ามาก ไม่ได้เร็วมากนะครับ เรามาดูคร่าวๆนะครับ เกราะหลักนะครับ ต่อมิลนะครับ เกราะด้านหน้าตัวถังนะครับ 150 นะครับ เกราะด้านหน้า เกราะด้านข้างตัวถัง 150 ครับ เกราะด้านหลังตัวถัง 100 นะครับ เกราะด้านหน้าป้อมปืน 240 ครับ เกราะด้านข้างป้อมปืน 185 นะครับ เกราะด้านหลังป้อมปืน 94 นะครับ เกราะเขาจะเป็นหนักอยู่ที่หัวนะครับ โอกาสไฟไหม้หรือเครื่องยนต์ถูกชนต่อเปอร์เซ็นต์ที่ 15% นี่ก็สามารถลดได้นะครับ ระยะมองเห็น 273 การซ่อนตัว 29 ขณะอยู่นิ่งนะครับ ขณะกำลังแล่นก็ 23 เมื่อทำการยิงก็ 4 นะครับ ก็อย่าไปหวังอะไรมากกับอัตราการซ่อนตัวเลยนะครับ เพราะว่า Heavy Tank อ่ะ จะเอาอะไรไปซ่อนได้ล่ะครับ ความเสียหายต่อหน้าที่ต่อหน่วยนะครับ 2,342 นะเวลาบรรจุ 11.79 วินะอันนี้คือพลรถถังไม่ได้เต็มนะครับถ้าใครเอา ผมไม่แน่ใจนะถ้าพลรถถัง100แล้วก็อุปกรณ์ครบนะก็ แล้วใส่โหลดไวก็น่าจะประมาณ 10.79 วิประมาณนี้นะ การเจาะเกราะโดยเฉลี่ยลูก AP นะครับเจาะเกราะ275นะอย่างที่บอกไป เจาะเกราะ ผสมแบบแข็งนะน่าจะลูกฮีทนะครับ3ลูกฮีทหรือลูก APCR ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมออกไปดูนะ การเจาะเกราะแบบผสมแบบแข็งนะลูกเจาะเกราะนั่นเองไม่ทราบว่าลูกฮีทหรือลูก APCR นะผมลืมนะ336การเจาะเกราะลูก HE นะครับ73นะครับความเสียหายต่อหน่วย ลูก AP นะครับ460ลูก APCR หรือลูกฮีทครับ390นะก็คือ ถ้าใช้ลูกฮีทหรือลูก APCR ก็มันก็จะลด damage ลงนะครับแต่มันก็จะเพิ่มการเจาะเกราะขึ้นนะ ระเบิด HE ความเสียหายต่อนัดนะครับก็คือถ้าเจาะเข้าก็600นะครับเฉลี่ยนะ เวลาการเล็ง 4.9 ครับ การกระจายกระสุน 0.324 ต่อเมตรนะครับ100 เมตรนะครับ มุมยกบวก18นะครับมุมกดลบ6นะ ก็จะประมาณนี้ครับผมคร่าวๆก็เข้าไปดูกันเอาเองนะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปชมกันเลยว่าแมปธารน้ำตกมีจุดไหนที่น่าเล่นกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลย ก็มันอยู่ในแมปธารน้ำตกนะครับการรบแบบ ชิงความเป็นใหญ่นะครับ หรือเผชิญหน้าไม่ทราบนะ สังเกตได้ว่า รถเราจะค่อนข้างหัวแข็งนะครับแต่ว่ามุมกดไม่ดีนะแต่ว่าผมจะไปเล่นเนินให้ดูนะครับว่าเนินตรงนี้สามารถเล่นได้นะครับ เนี่ยเนินตรงนี้นะครับสามารถที่จะเล่นได้นะ ผมจะเอียงรถขึ้นมาประมาณนี้นะครับเอียงรถแล้วก็ปิดเพจหน้าไว้อย่างนี้นะตรงนี้ก็เราก็จะสามารถยิงตรงนี้ได้เขาก็จะ ยิงหัว MY ยอดไป1นัด470เลยนะครับ ตรงนี้เขาจะไม่สามารถยิงเราได้นะเขาจะเห็นแค่เพจบนของเราแล้วก็หัวนะครับซึ่งแข็งโป๊กนะ ตรงนี้นะครับก็นี่ถ้าเกิดว่ามุมกดเราไม่ถึงนะเราก็เอียงรถขึ้นไปนะครับ หันมุมรถให้มันขนานนะครับหันไปข้างๆนะครับ หันข้างป้อมหันข้างตัวรถนะมันก็จะ เพิ่มมุมกดลงนะครับแต่ว่าต้องระวังนะเขาก็ยิงเราได้นะ ถ้าทำอย่างนั้นนะครับ ตรงนี้พยายามจิกหัว M6 หรือ M5 วะ M5 ยอดนะ น่าจะ5นะครับ เบสเตอร์ยิงเข้ามาเมื่อกี้ก็โดนหัวนะครับ เข้าไปที่เพจเข้าไปที่ป้อมปืนด้านหน้านะครับก็ไม่เข้านะครับเห็นไหม ตรงนี้เขาจะเห็นเราแค่ป้อมปืนนะครับแล้วก็ มันก็เห็นแค่ป้อมปืนกับเพจข้างซึ่งมันยิงไม่ได้นะครับ แล้วก็ปิดไหล่ให้ดีๆหน่อยนะก็จะสามารถยิงได้นะ มุมกดไม่ดีก็หันข้างตัวรถอีกนะครับ มันก็จะเพิ่มมุมกดลงนะครับ ตรงนี้ เห็นหัว M5 ย้อนซัดเข้าไป373นะครับจะสังเกตได้ว่าตรงนี้จะสามารถยิงครอสเข้าไปได้หมดเลยนะครับทั้งซ้ายและขวาทั้งข้างล่างนะตรงนี้ก็สามารถจิกหัวยิงซ้ายยิงขวาได้ หลักสูตรเดียวกันกับ IS-7 คันนั้นนะคือเขาก็จะโผล่แค่หัวเห็นไหมเขาทีมตรงข้ามก็จะเห็นแค่หัวตรงนั้นนะซึ่งมันจะไม่สามารถยิงเข้านะครับ หัวเขาแข็งนะคันนี้ ดูถูกเขาไม่ได้นะครับ ตรงนี้ IS-7 นะ ผมหลบนะเพราะว่าเขาเล็งเรานะครับ IS-7 เดินมาตรงนี้เห็นไหมตรงนี้เราสามารถที่จะขึ้นโผล่ขึ้นมาแค่หัวแล้วก็ ยิงครอสเข้าไปตรงนั้นได้นะครับซึ่งมุมกดไม่ต้องดีมากก็ได้นะครับ หันรถเอียงข้างเอานะ ตรงนี้เล็งไปที่เพจล่างของ IS-7 ฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็ซัดเข้าไป393 damage นะ ตรงนี้เขาจะไม่สามารถยิงเราได้นะครับเพราะว่าเรายิงแล้วเราก็ถอยลงมานะเขาจะสวนเราไม่ทันนะครับเพราะหัวเรามันแข็งนะ เห็นไหมเนี่ย ซัด ผิดข้างป้อมของ IS-7 เข้าไปหนึ่งนัดนะครับ447 damage กันเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้เห็นแค่หัวแวบๆนะแล้วก็เพื่อนก็เก็บไปนะครับ Heavy Tank ไม่จำเป็นต้องแทงนะครับไม่จำเป็นต้องแทงเสมอไปนะครับ อยู่ที่การปรับตัวนะครับ ซัดโฮลี่ไทซัดโฮลี่เข้าไปนั้นนี้ก็ไม่เข้านะเขาเอียงตัวรถพอดีก็ ไม่เข้าตรงแก้มของเขานะ ยิงไม่เข้านะ โฮลี่หันข้างให้อย่างนี้สวยๆอย่างนี้ก็ซัดเข้าไปเลยครับ520 damage นะ เห็นได้ชัดว่า คุมเป้าดี หัวแข็งเล่นง่ายโหลดไวปืนดีโอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ map ธารน้ำตกเนาะ ก็ใครที่สงสัยเกี่ยวกับกลยุทธ์ที่ผมแนะนำมาตรงนี้ก็สามารถที่จะพิมพ์โต้แย้งได้ใน ด้านล่าง description หรือด้านล่างคอมเมนต์เลยนะครับ ตรงนี้ก็ ได้ที่2นะครับได้เหรียญตราชั้น2นะ ก็ เห็นได้ชัดนะครับว่า รถเราหัวแข็งอยู่แล้วนะครับซึ่งไปเล่นตรงนั้นใครก็คิดว่าเฮ้ย Heavy Tank ไม่เหมาะเล่นเนินแต่ว่าเรามีเทคนิคนะครับเราอาจจะใช้เทคนิคเข้าช่วยนิดหน่อยเพื่อให้มันเกิด เขาเรียกไงอ่ะ เกิด ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะครับ ซึ่ง เราก็จะปิดจุดด้อยในตรงนี้เข้าไปนะครับแต่ต้องไวนะครับต้องไวคมแข็งต้องมีประมาณนี้นะครับหัวต้องแข็งจริงๆนะครับถึงจะเล่นตรงนั้นได้นะ ถ้าหัวไม่แข็งนะครับก็โดนจิกหัวยับยับอะครับ เราก็จะโดนจิกหัวตรงนั้นยับยับนะครับไม่ถึงเขาจะยิงไม่ได้จริงๆเขาก็สามารถเอา HE ยัดได้นะแต่สำหรับ IS-7 นะครับ เอา HE ยิงมันก็จะเข้าตั้ง50นี่แหละเพราะหัวเขามัน240เลยนะครับ HE ไม่สามารถเจาะได้นะถ้าไม่ใช่ HE แบบ183หรือพวก HE พิเศษนะครับแบบ FV 4005อะไรแบบนี้นะครับ หรือพวก Heavy Tank ที่มันเจาะเกาะหนักๆก็จะ ไม่ใช่ Heavy Tank สิน่า TD ที่เจาะเกาะแบบโหดๆจริงๆลูก HE เขาก็จะเจาะอยู่ประมาณ90นะครับแต่ถ้าเป็น183ก็ไม่แน่ใจน่าจะ200มั้ง200กว่าๆนะครับ ลูก ฮีทจริงด้วยนะครับนะลูกฮีทปะวะ130มิล UBR IS7 482P ฮะ น่าจะลูก APCR นะไม่น่าใช่ลูกฮีทนะครับ APCR แบบทองนะครับ เอาตามนี้นะ ใครจะใช้ก็ใช้นะ ผมขอไม่ใช้ละกันนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับแมปทานน้ำตก โอเค แล้ว เราไปเจอในคลิปที่ผมเข้าไปอธิบายใน แมปเลยนะครับว่าควรจะไปเล่นตรงไหนมือใหม่ควรจะเล่นยังไงนะครับรถเราควรจะไปยังไงตรงไหนบ้างนะครับแต่ปัจจัยหลักๆสำคัญเลยนะก็คือเพื่อนในทีมของเรานั้นต้องเป็นงานนะครับงานก็คือจบนะถ้าเพื่อนเราไม่เป็นงานเราก็แพ้อยู่ดีครับ สังเกตได้ว่าอ่ะผมเปิดประวัติให้ดูเลยผมไม่อายนะ ผมไม่ได้เล่นเก่งนะครับ ผมเล่นไป เชี่ยอะไรวะเนี่ย สักครู่นะครับ ขอประทาน กลับมาแล้วอัดอยู่ใช่ไหมโอเค ผมไม่ได้เล่นเก่งนะครับแต่ว่า ผมเล่นเอาสนุกนะผมไม่เล่นเน้นชนะนะใครจะเล่นเน้นชนะก็เชิญนะครับแต่ว่าผมขอเอาสนุกไว้ดีกว่าไม่เครียดนะครับ ไปเรื่อยๆผ่อนคลายนะ ถ้าไปเครียดกับเกมมากก็คงจะไมเกรนแดกทั้งวันนะครับเพราะว่าเพื่อนในทีมก็ค่อนข้างที่จะ ขอใช้คำพูดอย่างนี้นะครับอาจจะเล่นไม่ออกหรือหนึ่งแหละอาจจะเขาอาจจะเน็ตไม่ดีหรือไม่รู้เหตุผลอะไรนะครับแต่ว่า ผมจะมองเขาว่าเขาเล่นไม่ดีแล้วกัน ถ้าเพื่อนเราเล่นไม่ดีถ้าเราจะเอาเวลาไปซีเรียสกับเพื่อนเราอย่างเดียวนะครับแม่งกูแพ้แม่งมึงเล่นกากกันจังวะมึงอะไรอย่างงู้นอย่างนี้โทษกันไปโทษกันมาก็ไม่ได้อะไรนะครับเถียงกันไปก็เปล่าประโยชน์เนาะ ผมก็เลยคิดว่าอย่าไปซีเรียสเลยเพื่อนเขาอาจจะเพิ่งหัดเล่นหรือเปล่า อาจจะซื้อรหัสมา อาจจะ ผู้เล่นใหม่และได้รถถัง tier 7 7 8 9 หรือ 10เขาอาจจะยังไม่รู้ว่า ต้องเล่นยังไงต้องไปยังไงรถถังตัวนี้มีจุดเด่นจุดพร่องยังไงนะ การรบผม 12,061 ตานะครับผมชนะแค่ 48.52% นะ ก็ประมาณนี้ความแม่นยำก็ 73.42 ผมไม่ได้โหดนะครับผมพูดตรงนี้นะแต่ว่าผมมีเทคนิคอะไรดีๆผมก็จะเอามาแชร์นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิป เจาะลึก map กันเลยนะครับว่า map ธารน้ำตกเราควรจะเล่นตรงไหนบ้างสำหรับ มือใหม่นะ ไม่มือใหม่หรอกใครที่อาจจะ ไปเล่นลายไหนไปเล่นที่ไหนก็อาจจะตรงนี้ไม่ดีโดนอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายในคลิปนั้นนะโอเคไว้เจอกันในคลิปเลยนะครับตัดไปเลย